หนึ่งทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดิน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จังหวัดมหาสารคาม ยาเสพติดนี่ทำลายสมอง ทำลายจิตใจ ทำลายร่างกายของเรา จากคนลงมากลายเป็นสัตว์ที่ฆ่าได้แม้แต่ผู้บังเกิดเกล้า ข้าพเจ้าจึงชื่นใจนักที่ได้ยินท่านทั้งหลายปฏิญาณที่จะต่อสู้กับยาเสพติดนี้ซึ่งเกิดจากความโลภของคนบางคนเท่านั้น ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมของคนหมู่มาก การที่ท่านมีความปรารถนาดี ตั้งใจดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ก็ขอให้กุศลทั้งหลาย ย้อนกลับไปปกป้องรักษาทุกท่าน ให้มีความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สบายใจ สบายกาย ตลอดไป พระราชดำรัส สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชทานแก่ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ชาติไทย ณ หอประชุม โครงการชลประทานสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตามที่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ได้มีกระแสพระราชดำรัส แสดงความกังวลพระราชหฤทัย ต่อปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและได้ทรงพระราชทานแนวทางให้ภาคประชาชน ได้มีส่วนร่วมกับภาครัฐ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งแนวทางหนึ่งที่ทรงมีพระราชปรารภถึงก็คือ กองทุนแม่ของแผ่นดิน พระองค์ได้ทรงทบทวนว่า เคยพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้สำนักงานปปส ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทรงมีความมุ่งหวังว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินจะสามารถช่วยเหลือการแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศได้ เพื่อให้การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นไปตามพระราชประสงค์ จังหวัดมหาสารคาม ได้กำหนดแนวทางและกระบวนการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อให้ภาคประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปดำเนินการ เพื่อร่วมกันสนองพระราชปณิธาน การแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้พระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อไป
จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ อยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เถิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน พร้อมพรั่งศรัทธา เสริมด้วยปัญญาช่วยพาให้เราสร้างบุญ น้ำมือที่พร้อมจะให้ น้ำใจแผ่เพื่อเกื้อหนุน ด้วยความซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่ พวกเราซาบซึ้งพระคุณ กองทุนแม่